สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางวันจันทร์วันที่แปดเดือนสิบสอง เดือนธันวาจะสองห้าหกแปดจะมาพบกับแนวทางของแอจอยตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางฮั่งเส็งวันที่แปดมาสรุปผลแนวทางคนที่ห้ากันก่อนเนาะ สำหรับวันที่ห้าฮั่งเส็งรอบเช้าเด่น เจ็ดกับหก ผลของรอบเช้าจ้าสองสามเจ็ดล่างสาห้าสามสองสามเจ็ดล่างห้าสามสามบนสามล่างเนาะ สำหรับบนสองสามเจ็ดสามเจ็ดจับคู่พลาดไปจ้าโอ้โหเสียดของเรามีเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดห้ามาสามเจ็ดรอบเช้าเด่นเจ็ดมาจ้า เด่นเจ็ดรูดเจ็ดมารอบเช้ามาบน สามบนสามหลังกันเลยทีเดียวสำหรับรอบบ่าย สองกับหนึ่งผลของรอบบ่าย ห้าศูนย์แปดล่างหนึ่งแปดรอบบ่ายกะ แปดบนแปดล่างเนาะศูนย์แปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดกระจับคู่พลาดไปอีกเนาะรอบบ่ายแนวทางของเฮานี่มาเด่นวิ่งรูดอย่างเดียวเลยเนาะสำหรับฮั่งเส็ง มาใส่วิ่งใส่รูดเนาะใส่วิ่งใส่รูดแต่ยิบจับไปวิ่งไปรูดนี่มาทั้งเสาทั้งบ่ายเลยเนาะ จับคู่พลาดไปเลยหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้าหลักค่ะหนึ่งเก้ามาหนึ่งแปด สำหรับวันที่ แปดมื้อนี้วันจันทร์จันแนวทางมือแรกของสัปดาห์แนวทางของเฮามื้อนี้สิมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ รอรุ่นจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางเนาะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งจากแนวทางกะเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดจ้ะ สำหรับแนวทางมื้อนี้หุ้น ฮั่งเส็งรอบเช้าเด่นให้ศูนย์กับเก้าวิ่งลูดจ้ะ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์แปด เก้าเจ็ด เก้าห้าเก้าแปด เก้าศูนย์ รอบบ่ายให้เด่น สองกับหนึ่ง สองสามสองเก้า หนึ่งแปด หนึ่งสอง สำหรับโตเน้นของเฮาจะรอบบ่ายเด่นหนึ่งสามกับหนึ่งห้าเด่นสองเน้นไปสองศูนย์กับสองห้า รอบเช้าเน้นสองเก้าเก้าสอง เก้าแปดศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า เน้น เด่นละสองคู่เนาะสำหรับตัวเน้นก็ตามนี้เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจ้ามื้อนี้ค่อยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มเศร้าบ่ายบนล่างละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยละกันเนาะฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้าสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมใหม่ๆจะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้เนาะจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า คลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า